ค่ะมือปราบฤดูฝนจะหนักแค่ไหนมาเลยฝนตกลงมาสิ
อ้าวพี่ทำอะไรอยู่นะ
ก็กำลังรอน้ำฝนอยู่นะสิจะได้เอาไว้ใช้ในยามที่ฝนไม่ตก
แล้วพี่ไม่รู้หรอว่าเดี๋ยวนี้เขาดูพยากรณ์อากาศกันในเทคโนโลยีต่างๆแล้วไปอยู่ไหนมา
อ้าวก็อยู่บ้านนะสิ ไม่ได้ไปไหนเลยกลัวโควิด
เฮ้ย ไปเถอะพี่เดี๋ยวหนูพาไปดูพยากรณ์อากาศในเทคโนโลยีกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อน
Wow.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาโยกย้ายส่ายสะโพกกับเพลงที่มีชื่อว่าเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปโยกย้ายส่ายสะโพกกันเลย
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับเพลงที่คุณนำมาฝากในวันนี้ สนุกไหมเอ่ย ค่ะในขณะที่เด็กทำกิจกรรมรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย